เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2567 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินช่วงนี้มีเหตุให้ต้องใช้เงินออกไปจำนวนมาก ควรตัดรายจ่ายบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกบ้างก็จะดี เรื่องของการงาน การงานจัดหนักจัดเต็มเล่นเอาเหนื่อย เหงื่อโชกเลยทีเดียว แต่ผลตอบแทนมันดีมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี อยู่ไกลแค่ไหนก็สามารถทำให้คุณอุ่นใจและสุขใจได้ ส่วนคนโสดมีใครบางคนทำให้คุณหัวใจเต้นรัวๆเลยทีเดียว ลืมความเหงาไปได้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้ดาวรุ่งพุ่งแรง เงินเข้ามาแบบรัวๆ ได้รับค่าตอบแทนจากการทำงานอย่างสม่ำเสมอ เรื่องของการงานช่วงนี้งานเยอะงานหนักตอบโจทย์ยาก ซึ่งงานช่วงนี้ค่อนข้างสูงและสามารถเติมพลังชีวิตให้มากพอสมควร เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีมากเกินที่จะพูด ส่วนคนโสดมีโอกาสทำความรู้จักกับใครสักคนทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้บริหารจัดการเงินในกระเป๋าให้ดี เป็นเรื่องสำคัญแม้ว่าจะหาเงินได้มากแต่ออกมากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานเริ่มต้น ตอนนี้เข้าที่เข้าทางมากขึ้นหลังจากงานยุ่งและก็หัวฟูมานานแสนนาน ตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นและมองเห็นความสำเร็จบ้างแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความรักของคุณลงตัว หากมีปัญหาก็ลองเปิดใจคุยกัน ส่วนคนโสดตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะได้คุยกับใครสักคน ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่เองสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินดวงชะตาฟ้ากำหนด การเงินการลงทุนตอนนี้ได้กำไรเรื่อยๆไม่ขาดมือ เรื่องของการงานเตรียมตัวจุดพลุได้เลยความสำเร็จความสมหวังรอคุณอยู่ ทยอยเรียงเข้ามาเป็นแถว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คนและคนรักยังรักกันดี ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันประคับประคองไปด้วยกัน ส่วนคนโสดช่วงนี้เห็นใครบางคนก็รักอยากเข้าไปใกล้เลยทีเดียว สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณ ดวงชะตาเล่นตลกอีกแล้ว เงินเข้าออกก็ออก เงินเข้าปุ๊บก็ออกปั๊บไม่เว้นแต่ละวันเลย เรื่องของการงานการงานของคุณยังแน่นเป็นโชคของคุณอีกอย่าง โชคดีรับทรัพย์รัวๆจากการทำงานนั่นเอง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความรักลงตัว เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันแล้ว ส่วนคนโสดตอนนี้พรหมลิขิตจะบันดาลให้ชักนำพามา ไปพบใครบางคนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินการเงินของคุณโดยรวมถือว่าราบรื่นดีจะมีเพียงค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ทำให้คุณปวดหัวบ้างก็เท่านั้น เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะได้รับงานที่คุณมอบหมาย ตอนนี้งานของคุณยุ่งแต่สุดท้ายก็สามารถคลี่คลายได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดี มีความผูกพันเหนียวแน่นจับมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดไป ส่วนคนโสดชีวิตของคุณลงตัวโสดไปก่อนไม่เสียหายอะไรสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงเวลาตอนนี้ ชีวิตของคุณอาจจะปวดหัวบ้าง มีเงินเข้ามีเงินออก เข้าปุ๊บออกปั๊บจนปวดหัวไปหมดแล้ว เรื่องของการงานตอนนี้ประสบความสำเร็จจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่คนและคนรักยังรักกันดี ต่างคนต่างมีเหตุผลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสด โอกาสนี้พิจารณาใครบางคนเข้ามาในชีวิตบ้าง ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ